นักชกบราซิลตัวพ่อกุนขแมร์โพสต์เปิดรับบริจาค ตัดพ้อถูกมวยไทยกลั่นแกล้ง ยันจะต่อสู้สานฝันให้เป็นจริง ยังไม่จบสำหรับทิอาโก้ เทเซรา นักชกชาวบราซิล ที่ถูกริบแชมป์จากองค์กรมวยไทยโลก หรือ WMO เนื่องจากมีพฤติกรรมทำให้มวยไทยเสื่อมเสีย และไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ยุยงให้เกิดความเกลียดชัง กระทั่งทิอาโก้ได้ไปซบเป็นไอดอลกุนขแมร์ล่าสุดทิอาโก้ เทเซราได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว โดยโพสต์ภาพค่ายมวยที่เกาะสมุยของประเทศไทย ถูกลบออกจาก Google Map พร้อมข้อความร่ายยาวระบุว่า หลายคนถามฉันว่าพวกเขาจะสนับสนุนฉันที่นี่ได้อย่างไร สำหรับการสนับสนุนหรือความร่วมมือใดๆ โปรดติดต่อฉันทางอีเมลของฉัน บัญชีธนาคาร เมื่อฉันอายุ 20 ปี ฉันได้มาที่ประเทศไทย มอบกายและใจให้ตัวเอง เพื่อวันหนึ่งจะได้ช่วยเหลือครอบครัว และหลังจากนั้นเกือบ 10 ปี ฉันได้ตระหนักถึงความฝันที่จะมีโรงยิมในประเทศไทย ที่ฉันจะสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ สิ่งต่างๆมันเป็นไปได้ด้วยดีที่โรงยิมมันทำกำไรได้ และฉันก็ตกหลุมรักกัมพูชาในวัฒนธรรมและผู้คน และรักความที่มีอยู่ที่นี่ และฉันก็ได้ไปต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์โลกที่เป็นตัวแทนของกัมพูชา และฉันก็เป็นแชมป์โลกในระดับสูง และฉันมีความสุขมาก ฉันมีความสุขที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับชาวกัมพูชา แต่สหพันธ์ WMO ของไทยถอดชื่อฉันออก รวมทั้งค่ายมวยของฉัน ถูกลบชื่อออกบนอินเทอร์เน็ต และทุกช่องทางสื่อในไทย มันเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าไปครึ่งล้านดอลลาร์ ซึ่งก็คือการเสียสละของฉัน แต่ฉันจะไม่หยุดจนกว่าฉันจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่และครอบครัวของฉันในบราซิล เพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันออกจากบราซิลตอนอายุ 20 ปี วันนี้ฉันอายุ 34 ปี และสักวันความฝันฉันจะเป็นจริง และนี่ก็คือโพสต์ที่นักมวยกุนขแมร์คนดังตัวพ่อตัวตึงได้ออกมาโพสต์ รำพึงรำพันถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขา แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เราไปย้อนดูฝีมือทิอาโก้เทเซียร่า ไอดอลกุนขแมร์โดนจัดหนักร่วงยกแรกไม่ยอมลุกขึ้นสู้ต่อ ย้อนดูฝีมือทีอาโกเทเซียราไอดอลกุนขแมร์โดนเต็งหนึ่งจัดหนักทั้งหมัดทั้งศอกร่วงยกแรกไม่ยอมลุกขึ้นสู้ต่อในศึกไทยไฟท์ปลวกแดง หลังจากที่ทีอาโกเทเซียรานักชกชาวบราซิลเจ้าของตำแหน่งแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทขององค์กรมวยไทยโลกในรายการ Apex Fight Series ที่ประเทศเยอรมนีหลังจากที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งเนื่องจากประกาศว่ากุนขแมร์เป็นศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาคือเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยทั้งที่เรื่องดังกล่าวกำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันระหว่างสองชาติ ต่อมาสื่อในประเทศกัมพูชาก็รายงานว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประกาศมอบเงินรางวัลให้กับนักชกชาวบราซิลจำนวน 20,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 680,000 บาทพร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ด้วยหลังจากที่นักชกกุนขแมร์รายนี้แปลงสัญชาติเป็นเขมรแบบเต็มตัวโดยหลังจากที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์ก็มีแฟนมวยแห่แชร์คลิปการชกของทีอาโกเทเซราที่โดนเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งประเคนอาวุธจัดหนักทั้งหมัดทั้งศอกพร้อมส่งไอดอลกุนขแมร์ร่วงไปกองลงกับพื้นเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่1ในศึกไทยไฟท์ปลวกแดงเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 ก็เรียกได้ว่าทำเอาไอดอลกุนขแมร์เนี่ยหมดสภาพไปเลยทีเดียวกองอเยาะอยู่กับพื้นไปเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยเรามาดูกันต่อกับประเด็นต่อมาซัดกันเองแล้วทีอาโก้ไอดอลกุนขแมร์อวดยอดเงินบริจาคแต่ถูกชาวเน็ตเขมรหาว่าเป็นขอทานทีอาโก้เทเซียร่าหนุ่มเขมรป้ายแดงต้นแบบกุนขแมร์ได้อวดยอดเงินบริจาคที่ชาวกัมพูชามอบให้หลังค่ายมวยที่ไทยโดนปิดบางรายให้ไปเลยถึง 3,000 บาทหลังจากที่เทียโกเทเซียร่านักชกชาวบราซิลถูกริบแชมป์จากองค์กรมวยไทยโลกหรือ WMO ก่อนจะโพสต์ Facebook เปิดรับการบริจาคสนับสนุนตัวเขาได้ที่ทางอีเมลพร้อมโพสต์เลขบัญชีธนาคารของประเทศกัมพูชาโดยให้เหตุผลว่าค่ายมวยที่เกาะสมุยในประเทศไทยของเขานั้นถูกปิดต่อมาไอดอลกุนขแมร์คนดังก็ได้อวดยอดเงินที่ชาวกัมพูชาระดมบริจาคให้หลายรายโดยบางรายให้ถึง 100 เหรียญหรือราว 3,000 บาทไทย เจ้าตัวก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวขอบคุณระบุข้อความว่าผมขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมหลังจากสูญเสียทุกอย่างในประเทศไทยหลังจากที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชา อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์ด้วยการตัดต่อรูปว่าเป็นขอทานเรามาดูกันต่อในประเด็นต่อมากับคอมเมนต์ชาวเขมรหลังจากที่อิฟมาจัดแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โลกตรงกับซีเกมที่กัมพูชาโดยเพจ Facebook World กุนขแมร์โปรโมชั่นได้โพสต์ข้อความระบุว่าประเทศไทยใช้ทุกวิถีทางในการปกปิดกุนขแมร์เนื่องจากว่ากลัวชาวโลกจะรู้จักกุนขแมร์เพิ่มมากขึ้นจากกีฬาซีเกม อิฟมาถึงกับนอนไม่หลับกลัวว่าชาวโลกจะรู้ความจริงว่ากุนขแมร์คือศิลปะการต่อสู้ต้นตำรับและมวยไทยก็เพิ่งเกิดขึ้นใหม่พัฒนามาจากกุนขแมร์ของอาณาจักรเขมรดังนั้นจึงใช้เล่ห์กลทุกอย่างที่มีโดยอิฟมาได้ประกาศจัดการแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โลกซึ่งตรงกับวันแข่งขันซีเกมที่กัมพูชาเพื่อลดความสนใจและการเข้าร่วมซีเกมที่กัมพูชาแชร์ให้โลกรู้ว่ามวยไทยก็แค่วิวัฒนาการมาจากกุนขแมร์ด้านชาวเน็ตของเขมรก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าพวกเขาไม่เคยปล่อยให้กัมพูชาเจริญก้าวหน้าพวกเขามักจะขัดขวางทุกวิถีทาง คอมเมนต์ต่อมาอย่าไปคิดมากกับพวกคนไทยเพราะว่าพวกเขาถูกควันพิษล้างสมองไปหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมายูเนสโกกล่าวว่าฉันไม่ต้องการมวยไทยเพราะพวกคุณคือโจรที่ขโมยมันไปจากกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมา ONE Championship ในประเทศไทยมีคนดูไลฟ์สดแค่ 3,500 เท่านั้นในขณะที่พวกเขามีประชากร 80 ล้านคนแต่กุนขแมร์ของกัมพูชามีคนดูไลฟ์สด 324,000 ขณะที่มีประชากรแค่ 17 ล้านคนเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะปกปิดซ่อนเร้นยังไงก็ไม่สนิทหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาแค่กระดาษมันไม่สามารถกันไฟได้หรอกพวกสยามเอ้ยคอมเมนต์ต่อมาพวกโจรสยามขโมยของเขมรแล้วเอาไปซ่อน คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยทุกวันนี้มันกลัวกุนขแมร์มากเพราะพวกมันรู้ว่ากุนขแมร์กำลังมีชื่อเสียงไปทุกที่ซึ่งอันที่จริงแล้วกุนขแมร์ก็โด่งดังและแข็งแกร่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว มวยไทยเป็นแค่ผ้าเช็ดเท้าของกุนขแมร์เท่านั้นทุกวันนี้พวกเขาพยายามหาวิธีปกปิดอิทธิพลของกุนขแมร์แต่ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหน ก็ไม่อาจจะสามารถหยุดความเร็วในการเผยแพร่กระจายกุนขแมร์สู่สายตาชาวโลกได้ คอมเมนต์ต่อมาระบุว่าพวกคุณกลัวอะไรกัน อย่ากลัวกันไปเอง คอมเมนต์ต่อมา ชาวสยามเป็นโรคพิษสุนัขบ้า วิ่งไล่กัดคนอื่นไปทั่ว รู้ว่าตัวเองเป็นบ้าทำไมถึงไม่ไปหาหมอ ปล่อยให้ตัวเองบ้าทำไม สยามนี่มันน่ารังเกียจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยถ่ายทอดผ่านทีวีไปทั่วโลก ทำให้มวยไทยเป็นที่รู้จัก ส่วน Facebook กุนขแมร์ก็ถ่ายทอดสดกุนขแมร์ผ่านทาง Facebook ไปทั่วโลกเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา เขาทำอะไรก็เรื่องของเขา กุนขแมร์พวกเราเน้นเรื่องของคุณภาพ ความสามารถ คุณธรรม สุขภาพ และความเคารพ การต่อสู้นำไปใช้จริงได้ ไม่ใช่แค่การแสดง ไม่ใช่การฝึกฝนเพื่อความสนุกสนาน หรือแค่ป้องกันตัวเท่านั้น พวกเราไม่เน้นเรื่องของปริมาณ พวกเราทุกคนรู้จักกุนขแมร์แต่พวกเราไม่มีสโมสรในต่างประเทศมากนัก พวกเราอยากเรียกร้องให้นักมวยจากประเทศต่างๆ ที่ฝึกฝนมวยไทยอยู่ มาแข่งขันกันกับกุนขแมร์ของพวกเรา จะได้รู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน คอมเมนต์ต่อมา ชาวสยามมันช่างน่า